ไปด้วยกัน ตรงพัดลมเหรอลูกจะได้เย็นตรงพัดลมเลย
ตรงพัดลมก็มีนะลูก อ่ะเด็กๆจะให้อาหารเต่า อ่ะโยนลงไปให้มันเลยลูก
ใช่น้องพิงมันกินเลย
<laughs>
อันป้าแจ๋วคนนึกว่าของปลอมที่แท้ของจริง
โอ้ เต่าเยอะมากเลยอันนี้นะ
โยนไปให้ตัวเล็กบ้าง
เออมันตัวใหญ่เท่าอยู่วัดไหม
ตัวนั้นไปเกะ
โอ้เต่าเยอะมาก
มันคดอยู่
มันเต่าแม่ขาเต่ามันแย่งกันกินเลยอ่ะ
ข้างๆ เออแม่นึกว่าของปลอม
เหรอ เอาให้มันนะแม่ลูกไอ้พิงเอาโยนให้มันเร็วไอ้พิง ว่าเอวาเดินตรงอันนี้สิ เดินตรงสะพานสิเห็นไหม เอวาเดินไปตรงสะพานสิ เออ นึกไงตามณิชาไป เดินไปตรงนี้ เดินไปตรงสะพานเลย
ขอถ่ายภาพกับให้ชมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ อันนี้ปลาอะไรนี่นะ ปลานิล
ปลานิล
เออ
ไหนบอกว่าปลานิลตัวใหญ่มาก
อ่ะ เขาบอกว่าห้ามจับตู้ปลานะ ห้ามส่งเสียงดังด้วย เอาตู้นี้ปลาไปไหนอ่ะณิชา ตู้นี้ไม่มีปลา นี่นี่นี่
ปลาไปไหนอ่ะ
อันนี้ปลาอะไรนี่ลูกปลาอะไรนี่ ปลา
ปลาตู
ตูหนา
ใส่ละ
นี่ไง
ฮะอ๋อข่อยบ่เห็น
นั่นไง เนียนไปกับ
ข่อยน่ะบ่เห็น
ปลาตูหนา เออ
กูไปเบิ่งปลาชะนีอยู่
นู่น ว้าอันนี้ปลาพี่พิงอ่านให้ฟังหน่อยปลาอะไรเอ่ย
มาตะกี้
ปลา
ปลาฉลาม ปลาฉลามจ้ะ
ฉลามเราไม่ใช่นี่ปลาเผาะลูกปลาเผาะ
แม่เขา
ปลาแม่น้ำโขง รอแม่หน่อยเด็กๆรอแม่หน่อย ตรงนี้มีอะไรลองกดปุ่มสิ อ๋อกดปุ่มทีละอันลูกอ๋อ เวลากดปุ่มแล้วมันจะขึ้นไฟ เหรอเฮ้ย <laughs> มุมนี้พี่พิงจำได้อ่ะเด็กๆไปเข้ากล้องสิ มีปลาอะไรเนี่ย สวยมาก เออสวยมากสวยมากมุมนี้สวยมากอ่ะเด็กๆยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม action โอเคค่ะ ปลาอะไรนี่ณิชา มันอยู่นิ่งให้เราถ่าย แล้วต่อ ปลาเสือ
ปลาเสือเหรอ
ต่อลายเล็ก
ลายเล็ก แม่มาดูตัวผมอีกแล้วอ่ะ
ฮะ เออเขาอันนี้เขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดัง ห้ามใช้แฟลชนะ
แม่ไม่ใช้แฟลชไหมอ่ะ
อ๋ออันนี้ปลาอะไร ปลาบ้าเหรอ
ปลาบ้า
อันนี้ปลาบ้า ณิชา
ปลาบ้าเหรอ
ปลาบ้าไป โอ้เย็นมาก อันนี้ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย
ปลากระเป้า
ไม่ใช่ปลาปลากระเป้านะลูกชื่อมันหาย
นี่มันอยู่นี่
ชื่อมันหาย
ปลานี่ยิ้ม
ปลาคูแดง
ปลาคูแดงแม่มันคล้ายๆปลา
คูแดง
คูแดง
ปลาคูแดง
ปลาคูแดงแม่หนูว่ามันคล้ายๆปลาที่ตังเป็นเทาเลยอ่ะ
คล้ายๆปลาขี้ตังเบ็ดเทาเหรอ โอเค
มันอยากให้เราลงไปใน
โอ้มันเป็นอุโมงค์ยาวไปเลยนะอันนี้ปลาอะไรเอ่ย
ปลาจะเป็น
ปลากระสัง
ปลากระสัง
เหมือนปลาช่อนเลยอ่ะ เอ้ยปลากระสง
ปลากระสง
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 ปลากระสงเหมือนปลาช่อนเลย ฮะ อันนี้ปลาอะไรเอ่ยพี่พิงปลาอะไรเอ่ย เหมือนปลาตะเพียนเลยเนาะ
ปลาตะเพียนเหรอ
ปลาตะภาคเหลือง
ปลาตะภาคเหลืองเหมือนปลาตะเพียน
เออ
คล้ายๆกัน
บ้านเราเรียกปลาตะเพียนหรือเปล่าฮะ <laughs> นี่ไงมุมนี้มีมุมถ่ายรูปด้วย ปลาเหลืองปลาส้ม <laughs> ชื่อมันหายอ่ะ อันนี้ปลากระจกปลาโจกปลาโจกปลาโจก อันนี้ปลาโจกตัวเล็กๆแล้วตัวใหญ่ก็มีน่ะนี่ใช่
ก็มี
ปลาโจก เหมือนปลาเอ้ยอันนี้ปลาอะไรอ่ะ เออปลาอะไรอ่ะครีบมันสีแดงอ่ะแล้วทำไม ในกล้องเห็นสีแดงไหมเนี่ย เออตามันสีแดงๆปลาตะเพียนทอง
ปลาตะเพียนทอง
อันนี้ปลาตะเพียนทองค่ะเด็กๆ
แม่
ปลาอะไร
แม่ดูปลาใหญ่ๆตรงนั้น
ไม่ มีปลา ปลาเขาดำ
ปลาเขาดำ
ปลาเขาดำ ปลาเขาดำนะคะ ตู้นี้ด้วยเหรอ อันนี้มีหนึ่งตัวปลาอะไรก็ไม่รู้ไอ้ว่า หน้าจอมันหายไปแล้วอ่ะ ฮะ โอ้ อันนี้มีเป็นแบบตู้กระจกปลาขนาดใหญ่ ตรงนี้มีที่ให้นั่งถ่ายรูปด้วยนะ สวยงามมาก อะไร โอ้ ตรงนี้ปลาตัวใหญ่ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรอ่ะ
ปลา
ปลาเทพา
ตู้มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
ปลาเลิม ปลาเทพา เขาบอกว่าปลาเทพานะ ตัวใหญ่มากเลยแม่นึกว่าปลาฉลามลูก
แม่ปลาเทพาตรงนี้ก็มี ตู้ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก ดูมันมาแล้ว ณิชา ณิชามันมาแล้ว
แม่มันจ้องมองหนูอ่ะ
มันจ้องมองณิชาเหรอ
มันกินเนื้อเปล่าเนี่ย
ก็แถวบ่มีใครสนใจปลาตัวนี้เลยเนาะ
เป็นยัง เห็นตัวใหญ่กว่า โบ มันเป็นมาเป็นขบวนเลยนะเนี่ย นี่นะปลามาเป็นขบวนเลย ดูสินี่ มาเป็นฝูง
แม่ขา แม่ขาทำไมปลามันดุจังอ่ะ
แม่เห็นแล้ว มีปลาข้างหลังด้วยเหรอณิชา นี่มา ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาตัวใหญ่มาก
ไปไหน ไปดูอุโมงค์เหรอ
ไปดูอุโมงค์
เดี๋ยวเราไปดูอุโมงค์ปลา ค่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นอุโมงค์ปลา เอวา เอวา ดู โบกมือ bye bye สิ เอวาโบกมือ bye bye สิ เออ เออ
หนึ่งสองพี่บอลดูนะหนึ่งสองพี่ไปหาพี่บอลเร็วๆหาพี่บอล
เออ ใช่ มีนักดำน้ำให้อาหารปลาด้วย นี่น่ะ bye bye สิ นี่น่ะ bye bye สิ เออ
น้องจิ๊บ ถ่ายรูปไป
อ่ะ ถ่ายรูปหน่อย ไปถ่ายรูปเร็ว อ๋อ เอวาเพิ่งเคยเห็นนักดำน้ำเหรอ เออ นักดำน้ำให้อาหารปลา
นักดำน้ำขึ้นบก
นักดำน้ำเขามีอะไรบ้างนี่น่ะ
แม่ค่ะอุ้มหนูดูน้ำดำน้ำ
เขาไปแล้วเขาไปแล้ว มีปลาตัวใหญ่มาแล้วหนนนี่น่ะ อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่3
ยืนถ่ายจุดนู้นจะสวย
จุดนี้เหรอ อันนี้เป็น ปลาบึก อ้อมไปออกทางโน้น เพิ่นอยากอ้อมไปทางที่เราเคยไป เอา มานี่หน้าสมะ ถึงทางออกแล้วเหรอ อันนี้ถึงทางออกแล้วเด็กๆ อันนี้คืออะไร
กระดูกอ่ะ
โครงกระดูกปลา
นี่อันนี้ปลากระเบน
เอวารู้ อันนี้เป็นปลากระเบน
กระดูก
อายุ6 ปีแล้วนะ
อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นไซนะนี่เด็กๆ อันนี้เป็นไซ สำหรับหาปลา อันนี้เป็น ที่หาปลาเหมือนกัน ที่หาปลาของคนในสมัยก่อนนะนิชาไปเดินก่อนเดินก่อนไหนหนูจะไปทางไหน ปลาบึกนิชาอันนี้คือปลาบึกนะเนี่ย ปลาบึกปลาบึก ปลาโขกเบ้ง เอาไปทางโน้นหน่อยนิชาอยากไปทางโน้น ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ปลาบึกใหญ่มาก ไปทางไหนอีก จะเข้าอุโมงค์อีกเหรอ ฮะ อุโมงค์ปลา เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย พูดด้วยพูดด้วย
บ๊ายบาย เพื่อนกดติดตามช่องชายวันด้วยนะ